โอเค ต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมกลับเข้าสู่ช่อง TCV gaming กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนก็วันนี้นะครับผมเราพาทุกคนมาอยู่กันที่หน้าเว็บของ วี ไอ พี Store Shop กันนั่นเองนะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะผมเราก็มีโค้ดฟรีมาแจกทุกคนกันอีกแล้วนั่นเองนะทุกคนก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าไปเติมโค้ดกันนะครับผมสำหรับ ลิงก์เข้าเว็บนะผมก็จะแปะไว้ให้นะผมจะอยู่ที่คอมเมนต์ของคลิปนี้เลยนะผมก็จะปักหมุดไว้ให้นะผมก็จะให้ทุกคนนะผมกดที่ลิงก์นะผมก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บ วี ไอ พี ได้เลยนะครับทุกคนก็สำหรับใครที่ไม่มีบัญชีก็ต้องไปสมัครก่อนนั่นเองนะผมสำหรับใครที่เข้าสู่ระบบมาเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะผมเดี๋ยวเราไปเติมโค้ดฟรีกันนะครับทุกคนก็ทุกคนตามผมไปที่เติมโค้ดนะครับทุกคนก็กดเข้าไปที่เติมโค้ดนะผมก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะครับทุกคนสักครู่นะครับ โอเคนะผมก็ เราเข้ามาที่หน้านี้ผมก็ให้ดูตรงช่องกรอกรหัสโค้ดตรงด้านล่างนี้ผมก็สำหรับตรงนี้นะครับทุกคนก็จะให้ทุกคนกรอกรหัสโค้ดตามผมได้เลยนะผมใครที่เข้ามาดูใหม่นะผมก็สามารถกรอกตามได้เหมือนกันนะครับทุกคนโอเคนะผมเดี๋ยวเราจะแจกโค้ดกันเลยนะผมก็สำหรับรหัสโค้ดฟรี วันนี้นะผมเป็นโค้ดนี่เลยนะครับทุกคนก็เอาไปกรอกตามกันได้เลยนะผมก็จะเป็นโค้ดอ่า วี ไอ พี พี ที ไอ นะผม อาร์ ดี นะผมหนึ่งสี่นะครับผมสิบสี่นั่นเองนะครับผมก็สำหรับอ่าตรงด้านหลังนะผมก็จะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับผมส่วนด้านหน้าจะเป็นตัวพิมพ์เล็กนะครับทุกคนกรอกตามนี้ไปเลยนะครับผมพอทุกคนกรอกเสร็จสับตามนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราจะกดตรวจสอบตรงด้านล่างนี้นะครับผมก็กดไปเลยหนึ่งทีนะครับผม นี่นะผมก็จะแลกโค้ดสำเร็จแบบนี้ผมเสร็จแล้วให้เราเข้าไปดูที่บัญชีของตัวเองนั่นเองนะครับผมก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่นะผมเสร็จแล้วให้ดูตรง point คงเหลือนะผมก็จะอยู่ตรงด้านล่างนี้เลยนะผมได้มาเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะผมสำหรับรหัสโค้ดฟรีวันนี้นั่นเองนะทุกคนก็อย่าลืมเอาไปกรอกตามกันด้วยนั่นเองนะผมส่วนใครที่ใส่ไม่ทันนะผมก็ต้องรอติดตามคลิปหน้าอีกเช่นเคยนั่นเองนะทุกคน โอเคนะผมก็สำหรับรหัสโค้ดฟรีวันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะผมใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะมาแจกอีกคลิปหน้านะผมสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนั่นเองนะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ